ยินดีต้อนรับท่านอาจารย์กิตพลและอาจารย์ธนวัฒน์ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ขอบคุณรายการนะครับที่ให้เกียรติเชิญมาได้พูดคุยในวันนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ วันนี้เราเรียกว่าพี่บอยกับพี่เก๋นะคะ
ได้ครับได้ยินดีเลยครับ
ได้ครับยินดีครับ
ค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เรื่องของ EV เนี่ยเราจะคุยกันในวันนี้ แต่ว่าวันนี้ค่ะ ช่วงแรกเราอยากให้อาจารย์เก๋กับอาจารย์บอยช่วยแนะนำหน่อยนะคะ ว่าในช่วงนี้ที่มีการเรียนการสอนนักศึกษาค่ะ ได้มีการเตรียมความพร้อมให้นักศึกษาเตรียมรับมือกับเทคโนโลยีที่จะเกิดขึ้นในอนาคตยังไงบ้างคะ
ตอนนี้เรียกได้ว่าการไหลบ่าของนวัตกรรมเนาะใช้คำนี้แล้วกันคำกลางๆเนาะทุกอย่างเทคโนโลยีมันเร็วมาก การเปลี่ยนแปลงเร็วมาก และการเรียนรู้และเทคโนโลยีเปลี่ยนเร็วมาก จนตอนนี้ทีวีไม่มีใครดู
ใช
อาชีพนักข่าวประชาสัมพันธ์ไม่มีใครดู
่
ทุกคนอยู่ในมือถือหมดเลยนี่แหละการเตรียมพร้อมของคนในยุคต่อไปนี้คือต้องเรียนรู้เฉพาะเรื่องที่สนใจจริงๆ
ค่ะ อื
เพราะทุกคนมีเวลาเรียนรู้น้อย
ม ค่ะ
หมายความว่ามีอะไรให้อยากรู้เยอะเลยนะครับทีนี้ ในเรื่องของสถานการณ์วงการสาขาของอิเล็กทรอนิกส์ก็เหมือนกัน คือทำใจให้สบายอย่าไปเครียดกับชื่อ นะครับ
relax ก่อน relax ก่อน
relax ก่อน relax ก่อนอย่าไปเครียดกับเขานะครับ
ค่ะ
ซึ่งอิเล็กทรอนิกส์มันอยู่กับชีวิตประจำวัน ผมใช้คำว่าอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์อยู่กับชีวิตเราทุกมื้อ เชื่อวัน นะครับ ทั้งทีวีทั้งมอเตอร์ไซค์ก็มีอิเล็กทรอนิกส์รถยนต์ก็มีระบบอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ประมาณนี้ถ้าจะเตรียมตัวทางสาขาเราเนี่ยเตรียมตัวทำงานวิจัย มีนวัตกรรมใหม่ๆออกมาเราก็ไม่ได้ล้าหลังกับเขาเลยนะครับ เราก็ทันสมัยตลอดครับ
โดย หลักสูตรของเราคือชื่อหลักสูตรคือสาขาวิชาวิศวกรรมอิเล็กทรอนิกส์และระบบอัตโนมัตินะเป็นหลักสูตรครุศาสตร์อุตสาหกรรมบัณฑิต ซึ่งเป็นหลักสูตรที่มีการเรียนการสอนอยู่สองลักษณะก็คือเป็นวิชาเอกวิชาชีพที่เป็นไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์แล้วก็รวมไปถึงคอมพิวเตอร์แล้วก็รวมไปถึงเทคโนโลยีต่างๆที่เกี่ยวข้องกับยานยนต์ไฟฟ้านะครับและอีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นการเรียนการสอนที่เกี่ยวข้องกับวิชาชีพครูซึ่งด้วยหลักสูตรเป็นครุศาสตร์อุตสาหกรรมบัณฑิตเนี่ยก็จะมีการ
อืม
ควบคุมมาตรฐานของวิชาชีพโดยครุสภาเป็นผู้กำหนดซึ่ง
ครุสภา
อ๋อ
ก็จะมีรายวิชาที่นักศึกษาต้องเรียนมีอยู่สองส่วนก็คือ วิชาชีพครูกับวิชาชีพวิชาเอก
อ๋
นะครับ
ครับ
ออาจารย์คะทีนี้ มีคำถามที่เมื่อกี้พี่บอยบอกว่าเป็นครุศาสตร์ด้วยใช่ไหมคะ
อืม
ความพิเศษของนักศึกษาเนี่ยค่ะนอกจากจะเป็นวิศวะแล้วเป็นช่างแล้วก็ยังมีความเป็นครูอัตลักษณ์ของ <laughs> นักศึกษา ของอาจารย์เนี่ยพิเศษยังไงคะ
เป็นครูมืออาชีพเนาะ
เป็นครูมืออาชีพ
เมื่อมืออาชีพโดยตัวเองเขาเองอ่ะมีทั้งสองอาชีพเลยนะเขามืออาชีพคือ
ค่ะ อ่า
professional เนาะมีทั้งอาชีพครูและอาชีพวิชาชีพวิศวกรรม
วิศวกรรมค่ะ
เพราะฉะนั้นเขาจะเป็นวิศวกรรมที่มีความเป็นครูเขาจะมีความเข้าใจคนมากกว่าวิศวกรรมธรรมดา
อ่า ก็คือเหมือนมีจิตวิทยา
ใช่ใช่ใช่
ใช่ครับ
ค่ะอ๋อ
ใช่เขา
หรือเรียกอย่างนึงคือเป็นครูช่าง
ครูช่าง
นะครับเราจะเรียกเป็นว่าครูช่าง
ค่ะ เป็นช่างก็ได้เป็นครูก็ได้
เป็นช่างก็ได้แล้วก็เราก็จะนักศึกษาที่จบไปเนี่ยก็จะมีใบประกอบวิชาชีพครูซึ่งสามารถไปสอบบรรจุเป็นครูทางสายอาชีวะครูวิทยาลัยเทคนิค
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
อาการอาชีพหรือแม้แต่สพท
ถ้าสพทก็จะเป็นครูอุตสาหกรรมศิลป์
ครับ
อุตสาหกรรมศิลป์ก็ได้
อุตสาหกรรมศิลป์เป็นบรรจุได้ครับ
อันนี้คือ4 ปี
4 ปี
ใช่ครับ
4 ปีนะคะ
พอจบ 4 ปีเขาก็ไปสอบไปประกอบวิชาชีพครูได้
ค่ะ
ครับ
ค่ะ ทีนี้อาจารย์ค่ะพูดถึงเรื่องของ ที่เราจะคุยกันวันนี้เรื่องรถไฟฟ้า EV นะคะ รถไฟฟ้า EV ถ้าพูดถึงแล้วเนี่ย รถไฟฟ้า EV กับการมองอนาคตในฐานะอาจารย์เนี่ยค่ะมองเรื่องของรถไฟฟ้า EV ในอนาคตเป็นยังไงบ้างคะ
ครับ EV จริงๆแล้วมันคือ Electric Vehicle หมายความว่าการขับเคลื่อนด้วยไฟฟ้าเนาะ ทุกอย่างที่ทำให้เกิดไฟฟ้า มันก็จะมีพัฒนาไปเรื่อยๆ ตอนนี้แม้กระทั่งหัวใจมันคือแบตเตอรี่
อ๋อค่ะ
รถ EV เนี่ยมันหัวใจมันคือแบตเตอรี่แบตเตอรี่ก็จะพัฒนาไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้เห็นได้ว่ามีโฆษณามาว่าเดิมทีที่เห็นอยู่ข้างหลังเนี่ยรถ EV ชาร์จ ครึ่งชั่วโมงหรือ1ชั่วโมงถึงจะวิ่งได้แต่ตอนนี้มีพัฒนาการเรื่อยๆคือ10นาที5นาทีพยายามให้เร็วเหมือนกับเติมน้ำมันตอนนี้จะแข่งกันที่แบตเตอรี่ครับเพราะฉะนั้นเทคโนโลยีแบตเตอรี่จะเร็วมากกับเทคโนโลยีการควบคุมการชาร์จเพราะฉะนั้นเนี่ยหัวใจอยู่ตรงนี้ครับระบบ
ค่ะ ค่ะ
engine ของศาสตร์อิเล็กทรอนิกส์ก็คือการควบคุมการชาร์จแล้วก็เก็บการเก็บประจุ เนาะ
อืมทีนี้มองเรื่องคนบ้างดีกว่าค่ะ EV เนี่ยคนแบบเป็นช่างเนี่ยน้อยมากในอนาคตการแข่งขันอ่ะอาจารย์สองท่านมองว่ามันจะมีการแข่งขันสูงระดับไหนคะใน
ถ้าผมตอบก่อนก็จะเป็นเรื่องของทุกคนที่มีใบประกอบอาชีพอะ
ค่ะ
ต่อไปนี้เขาจะแข่งกันแบบมาตรฐานฝีมือเนาะ ถ้าเขาไม่มีมาตรฐานฝีมือแรงงานทางด้านยานยนต์ไฟฟ้า1 2 3คนนี้จะได้เปรียบกว่า
อื
ช่างที่คือช่างถ้าไม่ได้อบรมซ่อมไม่ได้รถ
ม
EV เขาจะมีจุดเขาเรียกว่าจุดบอดจุดอ่อนหมายว่าจุดเสียเราอะเราจะอันตรายก็ได้ก็ได้เห็นข่าวบ่อยๆว่า
อ๋อ
EV อาจจะ
ไฟไหม้
ชนไฟไหม้ชนปั๊บเข้าช่วยเลยไม่ได้นะครับถ้าไม่ได้รับอบรมมาเพราะฉะนั้นช่างหรือกู้ภัยจะต้องอบรมเรื่องนี้ก่อนเพราะการช่วยเหลือเขาจะมีเทคนิคอยู่ว่าจะตัดไฟตรงไหนยังไงนะครับฉะนั้น
อ๋อ อื ม แล้วช่วงนี้ปัจจุบันเนี้ยค่ะมัน สาขาเนี้ยยังขาดแคลนไหมคะช่างที่แบบเกี่ยวกับ EV
ขาด
ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยก็คือ
ค่ะ
สาขา ด้านยานยนต์ไฟฟ้าเนี่ยผู้ที่มีทักษะด้านนี้โดยเฉพาะด้านนี้ ต้องพูดถึงว่าปัจจุบันเนี่ยยานยนต์ไฟฟ้าเป็นเทคโนโลยีใหม่ในประเทศไทย
ค่ะ
ซึ่งในปัจจุบันเนี่ย ผู้ที่มีความรู้หรือมีทักษะด้านนี้มีน้อย
ค่ะ
ส่วนหนึ่งที่เราเปิดสาขาวิศวกรรมอิเล็กทรอนิกส์และระบบอัตโนมัติเนี่ยเป็นหลักสูตรที่เอามารองรับตลาดเพื่อผลิตคนเข้ามาสู่ตลาดที่มีทักษะด้านนี้โดยเฉพาะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการรายวิชาบางรายวิชาเนี่ยมีเรื่องของการแพ็คแบตเตอรี่การ
อืม
วิชาการขับเคลื่อนยานยนต์ไฟฟ้าแบบผสมผสานซึ่งในปัจจุบันเทคโนโลยียานยนต์ไฟฟ้าเนี่ยก็ที่เรารู้กันคือมันมีหลายประเภทยกตัวอย่างเช่นที่เป็นที่เรารู้จักคือ HEV เป็นลักษณะเป็นไฮบริดที่เป็นรถยนต์ที่มีการผสมผสานระหว่างเครื่องยนต์สันดาปแล้วก็เครื่องยนต์ที่เป็น พลังงานแบตเตอรี่
สองอย่างอ๋อค่ะ
ผสมกัน แบบที่2จะเรียกว่า PHEV เป็นเทคโนโลยีที่มีการเหมือนกับ HEV แต่สามารถที่จะมีปลั๊กเสียบชาร์จแบตเตอรี่เข้าไปจากภายนอกได้แบบที่3คือเป็น BEV BEV หมายถึงเป็นรถที่ใช้พลังงานไฟฟ้าอย่างเดียวเพียวๆซึ่งในปัจจุบันที่เทคโนโลยีตอนนี้มีอยู่3ประเภทประเภทที่4จะเป็นลักษณะของรถยนต์ที่เป็นใช้
เพียวๆเลย
ไฮโดรเจนแต่ว่ามันอยู่ระหว่างการพัฒนาในปัจจุบันซึ่งปัจจุบันเนี่ย
อ๋อ
ค่ายรถต่างๆไม่ว่าจะเป็นทั้งยุโรปทั้งญี่ปุ่นทั้งเอเชียเนี่ยผลิตกันก็จะมีอยู่3ประเภทครับแต่ว่า ก็คือ HEV PHEV แล้วก็ BEV ซึ่งในรายวิชาที่เราสอนเนี่ยเด็กนักศึกษาเราเนี่ยก็จะมีทักษะเรื่องของการประกอบแบตเตอรี่เรื่องของโครงสร้างหลักของรถไม่ว่าจะเป็นรถยนต์ไม่ว่าจะเป็นรถจักรยานหรือแม้แต่การดัดแปลงรถ
อืม
ดัดแปลง
มอเตอร์ไซค์ซึ่งแน่นอนหลังจากเด็กจบมาเนี่ยก็จะมีมาตรฐานส่วนหนึ่งที่เขาสามารถที่จะไปประกอบอาชีพแล้วก็ไปทำงานในโรงงานอุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้องกับยานยนต์ไฟฟ้าด้วย
ค่ะอาจารย์คะแล้วในอนาคตต่อจากนี้ไปอาจารย์มองว่ารถ EV เนี่ยค่ะจะพัฒนาไประบบไหนมากที่สุดระหว่าง3ระบบเนี้ยค่ะ ที่พี่บอยเล่าให้ฟัง
คือ
ค่ะ
แต่ละระบบมีข้อดีข้อเสียต่างกันนะครับอย่างที่
อ๋อ ค่ะ
ปัจจุบันเนี่ยรถที่นิยมใช้ที่สุดคือเป็นลักษณะของ PHEV ก็คือเป็นการผสมผสานระหว่างรถที่เป็นรถสันดาปด้วย
ค่ะ
รถที่เป็นไฟฟ้าด้วยเนื่องจากว่า
สองระบบ
เวลาเราใช้งานจริงๆเนี่ยมันมี รถไฟฟ้าเพียวๆเนี่ยมันมีปัญหาเรื่องของการระยะเวลาในการชาร์จใช่ไหมครับ
ค่ะ
แล้วก็ในส่วนของการใช้แล้วมันมีการแย่ง หรือสถานีชาร์จยังไม่เยอะยังไม่รองรับจำเป็นจะต้องใช้รถเครื่องยนต์สันดาปหรือน้ำมันเนี่ยมาตัวช่วยดังนั้นปัจจุบันเนี่ยก็จะมีการพัฒนาให้มีลักษณะเป็นรถไฮบริดมากขึ้นแล้วก็ใช้ทั้งสองอย่างแต่อนาคต
ค่ะ
เมื่อมีการพัฒนาเรื่องของสถานีชาร์จมากขึ้นรวมไปถึงเทคโนโลยีแบตเตอรี่ที่มีการชาร์จได้เร็วขึ้นวิ่งในระยะทางไกลขึ้นแน่นอนรถสันดาปก็จะค่อยๆลดลงไป
อ๋อ
ซึ่งมันก็จะสอดคล้องกับโลกปัจจุบันคือพยายาม แต่ละรัฐบาลพยายามที่จะลดเรื่องของภาวะเรือนกระจกหรือภาวะโลกร้อนซึ่งเทคโนโลยียานยนต์ไฟฟ้านี่แหละจะเป็นตัวตอบโจทย์ในการลดคาร์บอนไดออกไซด์ที่เกิดจากมลพิษที่เกิดจากการเผาไหม้น้ำมัน
อืม
จะใช้เทคโนโลยีไฟฟ้ามากขึ้นในอนาคตนะครับ
อืม ค่ะอาจารย์พี่เก๋มองยังไงบ้างคะ
เสริมนิดนึงถ้ามองต่อไปคือมันเป็นการสู้กันเรื่องการค้าด้วยนะครับ
ค่ะ
การค้าทางเรื่องของรถ EV เนี่ยกับค่ายญี่ปุ่นกับค่ายจีนเนาะถ้าแข่งกันหมายความว่าต่อไปเนี้ยญี่ปุ่นพยายามจะแข่งกันเรื่องของไฮโดรเจน
ค่ะ
แต่สุดท้ายก็คือการเก็บพลังงานอยู่ดีถ้าไฮโดรเจนเป็นการสร้างพลังงานเนาะส่วนเก็บพลังงานคือแบตเตอรี่สุดท้ายก็มาแข่งกันที่แบตเตอรี่และทำให้รถจะเล็กลงที่ราคาจะแข่งที่ราคาลดลง
เก็บ อืม
เพราะฉะนั้น part ของสาขาเนี้ยเป็นการไปซ่อมบำรุงเขาคือศาสตร์ของเราอิเล็กทรอนิกส์เราจะเข้าใจระบบ
อ๋อ อืม
EV รถ EV ทั้งหมดเลยการ control การประจุการชาร์จต่อไปสถานีชาร์จจะต้องมีการซ่อมบำรุงครั้งใหญ่ ใช่ไหมครับอาชีพนี้ก็จะเป็นเกิดเป็นการช่างติดตั้งและซ่อมบำรุงสถานีชาร์จก็จะเกิดขึ้น
ค่ะ อื
นะครับ
ม
เพราะไม่ต้องมีการทิ้งละซ่อมแล้วก็ใช้ต่ออัปเกรดอะไรเหมือนมือถือครับ
เป็น ไม่เป็นอ๋อไม่เป็นขยะแล้วนะคะโอ้ฟังแล้วน่าสนใจมากๆเลย
ใช่ใช่ไม่มีขยะ
ขอเสริมคือ เราที่เรานั่งอยู่เนี่ยคือเป็นศูนย์เทคโนโลยียานยนต์ไฟฟ้าและขนส่งของมหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบูรณ์
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งในห้องนี้ก็จะมี วัสดุฝึก
ใช
สำหรับนัก่ศึกษาด้านหลังก็จะเป็นรถไฟฟ้าจริงๆที่เป็นรถลักษณะของไฟฟ้าอย่างเดียวไม่มีน้ำมัน
ค่ะ ค่ะ
มันก็จะมีโครงสร้างที่เราเปลือยให้ดูนักศึกษาดูก็คือมีทั้งแบตเตอรี่ทั้งระบบขับเคลื่อนและระบบชาร์จ
ค่ะ ค่ะ
สามารถที่จะเปิดให้นักศึกษาได้ดูแล้วก็ส่วนหนึ่งก็จะมีเรื่องของชุดฝึกที่เป็นลักษณะของเหมือน
มีเพลามีอะไรมีเบรกมีคลัตช์
ใช่ครับมีการดัดแปลงรถ
ค่ะ
ที่เป็นลักษณะเพลาแล้วก็มีการเพิ่มแบตเตอรี่แล้วก็มีโครงสร้างว่าแต่ละตัวมีการควบคุมยังไงมีโครงสร้างหลักของระบบมันยังไงนะครับแล้วก็เราก็จะสอนให้เด็กรู้ทักษะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ของแต่ละเรื่องแต่ละเรื่องอย่างชัดเจน
อ๋อ อ๋ออันนี้แค่รถอย่างเดียวแค่วิชาเดียวใช่ไหมคะ
ใช่ อันนี้คือแค่วิชาเดียวครับแค่วิชา
แค่วิชาเดียวนะ
แค่
เดียว
ค่ะ
วิชาเลือกด้วยนะ
วิชาเลือก
จะเลือก
เลือกใช้เลือกด้วยนะใช่ใช่
ด้วยใช่ไหมคะแล้ววิชาจริงๆเนี่ยอาจารย์พี่เก๋ช่วยยกตัวอย่างหน่อยเขาเรียนอะไรบ้างค่ะ
จะมีอีกครับเรื่อง IoT IoT ตอนนี้ Internet of Things อินเทอร์เน็ตทุกสรรพสิ่งอินเทอร์เน็ต ทุกจังหวะชีวิตแล้วกันต่อไปนี้เกษตรกรก็จะมีระบบควบคุมหมดเลยระบบน้ำเกษตรกรเรียกว่าถือ
ค่ะ ค่ะ
iPad เครื่องนึงแล้วก็มอนิเตอร์ฟาร์มตัวเองได้หมดเลยใช่ไหมครับ
คือแบบว่าอยู่บนเตียงนอนก็
ใช่ใช่ตื่นขึ้นมามีมอนิเตอร์มี
ใช่ใช่
report เจ้านายครับตอนนี้แปลงที่1ต้องการน้ำนะ
ค่ะ
แต่แปลงที่3 4ไม่ต้องการก็กดคอมพิวเตอร์แล้วก็ให้โดรนบินไป
โอ้โฮ
ไปพ่นก็ได้หรือปล่อยน้ำได้ให้มันชื้นพอแล้วก็หยุดเพราะฉะนั้นประหยัดน้ำเกษตรกรตอนนี้เราเกษตรกรคือปล่อยน้ำตามความเคยชินคือตื่นมาต้องเปิดน้ำรด
ค่ะ ค่ะ ไม่รู้เลยว่า
แต่ไม่รู้ว่าเขาต้องการไหมใช่ไหมครับแล้วเขาป่วยรู้ไหมไม่รู้เขาว่าให้ใช้อันนี้ก็ใช้ตามเขาแต่ถ้าเรามีระบบ
ค่ะ อ๋อ
IoT ที่มันสามารถคำนวณได้หมดเลยเนี่ย
ค่ะ
เราจะประหยัดต้นทุนทุกอย่างเลยปุ๋ยยาฆ่าแมลงน้ำทุกอย่างปัจจัยเหล่านี้มาจากทุนใช่ไหมครับถ้าเราควบคุมส่วนให้ต้นทุนเราลดลงและ
ใช่ ต้นทุนลดลงจริงๆแล้วเรียนอิเล็กทรอนิกส์ไม่ใช่ว่าจะเพิ่
ไม่
มให้เราเสียเงินเยอะนะใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ครับเรียนอิเล็กทรอนิกส์หมายความว่าเป็นผู้เข้าใจเทคโนโลยีเข้าใจและซ่อมได้ด้วยสร้างได้ด้วย
ค่ะ อ๋อ
ประมาณนี้นั่น part IoT เนาะต่อไปมีอีก
ค่ะ
part นึงก็ part โทรคมนาคม
ค่ะ
ระบบสื่อสารทั้งหมดเราก็เข้าใจแล้วก็มีการเรียนการสอน นะครับ
รู้ รู้ถึงแบบว่าโทรศัพท์คลื่นไหนค่ายไหน
ใช่ใช่ใช่
ใช่ใช่ในระบบสื่อสาร
อย่างนั้นเลย
ใช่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 
ค่ะ
ที่มันก็มีรายวิชาอีก
ทุกอย่าง
ค่ะ
วิชาหนึงก็คือเรื่องของรายวิชาสมองกลฝังตัว
ใช่
สมองกล
สมองกลฝังตัวที่เราสอนกันอยู่ก็จะเป็นเรื่องของปัจจุบันเนี่ยเทคโนโลยีสมองกลฝังตัวเนี่ยทุกอุปกรณ์ปัจจุบันโลกเราคือดิจิตอลแล้วเนาะทุกอย่างที่รอบตัวเราเนี่ยจะเป็นสมองกลฝังตัวเท่านั้นไม่ว่าจะเป็นรถไม่ว่าจะเป็นตู้เย็นไม่ว่าจะเป็นทีวีไม่ว่าโทรศัพท์ทุกอย่างมันจะถูก
ค่ะ ค่ะ
โปรแกรมอยู่บนเครื่องนั้นๆเป็นลักษณะสมองกลฝังตัวเช่น
เขาเรียกว่าฉลาดเฉพาะจุดฉลาดเฉพาะจุด
ถ้าเราเรียนไปเราซ่อมสมองได้สมองอุปกรณ์นั้นๆ
พัฒนาโปรแกรมด้วย
ใช่ครับ
พัฒนาด้วย
ตู้เย็นนะตู้เย็นตู้นึงเราใส่อาหารไปปุ๊บปุ๊บมีโปรแกรมไว้ว่าเรามีหมูกี่วันแล้วเขา
ค่ะ
report ให้หมดเลย
อ๋อ
เจ้านายหมูคุณมากี่วันแล้วคุณ
ต้องทิ้งต้องจัดการ
รีบทำอาหารให้หมดภายในวันนี้นะเหลือเท่าไหร่เท่าไหร่เขารู้หมดเลยเขา
อ๋อ
report หมดเลย
ต่อไปตู้เย็นแผงตู้เย็นถ้าเรียนสาขาวิชานี้แผงตู้เย็นจะขึ้นมาเลยว่าผักของคุณ
ใช่ใช่
ใช่ใช่ใช่
คือต้องมองอย่างนี้ด้วยครับเรื่องปัจจุบันเนี่ยตู้เย็นลักษณะที่คุณต่ายว่าเนี่ยมันมีการผลิตมาแล้ว
ยังไง ค่ะ
แต่ว่ามันเป็นลักษณะของผลิตและสำเร็จรูปมาแต่เราจะสอนให้เด็กรู้ว่ากระบวนการที่มันเกิดขึ้นที่ตู้เย็นตู้เนี้ยเขามีความสามารถในการรับรู้แล้วก็แสดงผลแล้วก็บอกกับเจ้าของยังไง
ค่ะ ค่ะ มันได้มากกว่านั้น
ได้มากกว่านั้นแต่ว่าเด็กจะต้องรู้ว่ากระบวนการมันทำยังไง
มันเป็นได้มากกว่านั้น โดยการเขียนโปรแกรม
ใช่ครับเราต้องเขียนโปรแกรมเข้าไป
คือ
อ๋อ
เราสอนให้เขาสร้างเป็น
ค่ะ
ประเทศไทยมีปัญหาเรื่องการสร้างนวัตกรรม
ค่ะ
เราใช้ของเขาหมดเลย
อืม
แต่เราไม่มีใครสร้างเพราะเราเป็นผู้รับผลิตแต่เราไม่ใช่ผู้คิด
แต่สาขานี้เราสร้างได้
สาขานี้เราจะสร้างเขาให้เขาคิดและให้เขาทำ
ให้ลูกศิษย์ของเราเนี่ยใช่ไหมคะ
ใช่
ใช่ครับ
ใช่
คิดได้สร้างได้
ใช่ครับ
ใช่
น่าสนุกค่ะ
เขาถึงเรียกว่าเป็นนวัตกรรม
ค่ะ
นวัตกรรมก็คือเป็นการสร้างสิ่งที่เราสร้างเองอาจจะใหม่บ้างเก่าบ้างนี่เป็นการ
ใหม่ที่
ค่ะ
คิดค้นใหม่ๆเลย
อื่น อาจจะเก่าที่อื่นมาใหม่ที่เราก็ได้มาพัฒนามันเกิดขึ้นในประโยชน์ปัจจุบันของเรา
ว้าว ค่ะ แสดงว่าทุกอย่าง มีคุณค่าหมดเลยไม่ต้องทิ้งมันปรับปรุงได้
ใช่ครับใช่ครับ
เก่าเก่าอะไรมาก็พัฒนาได้ใช่ไหมคะ
ใช่จริงๆแล้วมันเทคโนโลยีดิจิตอลปัจจุบันเนี่ย
ค่ะ
มันจะมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องเนาะ
ค่ะ
มันก็จะมีเทคโนโลยีบางอย่างที่ถ้าเราไม่เรียนรู้เราก็จะไม่ทัน
ครับ
แล้วไม่ว่าจะเป็นโดยเฉพาะปัจจุบัน AI เนี่ย เป็นเทคโนโลยีที่ทันสมัยใหม่มากซึ่งคนตามไม่ทันก็คือไม่ทันเลยนะ
อ่า
คนที่เรียนรู้ก่อนจะได้เปรียบ ในการรู้หลักการทำงานของ
ค่ะ
AI สั่งงานเขายังไงให้เขาตอบสนองกลับมา
ใช่ เสริม AI ตอนนี้ผมก็เป็นวิทยากร
อ่า
ให้กับอาจารย์หลายๆที่
ใช่ อาจารย์พี่เก๋เป็นวิทยากรนะคะถ้าคุณผู้ชมชมอยู่อยากได้วิทยากรด้าน
<laughs> วิทยากร
AI นั่งอยู่กับเรานะคะวันนี้
AI ช่วยทำหนังสือเนาะทำผลงานวิชาการ
ค่ะ
ช่วยให้ทำงานปัจจุบันให้ง่ายขึ้นทำได้หมดเลยอย่างอาจารย์บอยก็ทำ
ค่ะ
AI ด้านเสียงและมัลติมีเดียได้เราต่อไปเป็นยุคของการสั่งการ
ค่ะ
สั่งการด้วยคำพูดหรือข้อความหรือเสียงให้เขาทำอะไรตามใจเราแต่เราต้องสั่งเป็น
อื ม
เพราะฉะนั้นถ้าใครสั่งเป็นจะได้คำตอบที่ถูกต้องประมาณนี้ครับใช่
ค่ะ เยี่ยมเลยค่ะทีนี้มาถึงช่วงที่แบบว่านักศึกษา ก็กล้ากลัวๆเนี่ยอย่างหนูเองก็รู้สึกกลัววิชาเนี้ยยากแน่เลย
อืม
ถ้าเขาสนใจนิดๆอยู่แล้วหรือว่าแบบพอมาฟังแล้วสนใจเลยค่ะ
อืม
ให้เขาเตรียมความพร้อมเตรียมกายเตรียมใจยังไงมาสมัครเรียนคะ
ผมเองทำใจให้สบาย ถ้าคุณใช้มือถือได้เป็นก็เรียนได้เลยครับไม่ยากเลย
ค่ะ ค่ะ
เพราะเป็นอิเล็กทรอนิกส์เป็นเรื่องของชีวิตประจำวันแต่ชื่อมันดูแปลกๆอิเล็กทรอนิกส์นะดูแปลกๆนะแต่ไม่ยากเลยเป็นการเรียนรู้ทางด้านโปรแกรมเมอร์ทางด้านวงจรอิเล็กทรอนิกส์เหมือนเครื่องใช้ไฟฟ้าเล็กๆอ่ะไม่ช็อตไม่ดูดเราอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราทดลองได้เพราะเราสร้างเป็นเราก็สร้างงานใหญ่ขึ้นได้
ดูแปลกดูยากแต่ไม่ยากเลย ค่ะ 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 อ่า
เราจะเกิดอาชีพแล้วสาขาเราก็เป็นครูด้วย
ค่ะ
เป็นทั้งครูคุณสร้างอุปกรณ์ได้คุณใช้ศาสตร์ของครูไปสอนอธิบายคุณขายสินค้าได้คุณกลายเป็น sales engineer
อืม ได้เลยค่ะ
ใช่ไหมครับคุณขายของเป็นเพราะคุณมีศาสตร์ครูที่จะรู้จิตวิทยาว่าลูกค้าคุณคิดอะไรอยู่
อืม สาขาเนี้ยทราบว่าซ่อม
ประมาณ
เครื่องมือการแพทย์ได้ด้วยอันนี้จริงไหมคะที่เขาฝากถามมา
จริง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 เพราะว่าศาสตร์เราจะมีวิชาเลือกอีกส่วนหนึ่งคืออิเล็กทรอนิกส์การแพทย์
ใช่ไหมคะ อ่า
เพราะอุปกรณ์การแพทย์ที่เราเคยไปโรงพยาบาลทุกอย่างเป็นอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์หมดเลย
ค่ะ ใช่ใช่
ผมถามว่าเสียมาใครซ่อม
ใช่
ใช่ไหมครับก็ต้องช่าง
สาขานี้ซ่อมได้
ใช่ใช่
อิเล็กทรอนิกส์
คือเสริมก็คืออุปกรณ์ทางการแพทย์ทุกชนิดเนี่ยมันก็จะเหมือนอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่เราใช้ในชีวิตประจำวันทั่วไปแต่ข้อแตกต่างคืออุปกรณ์ทางการแพทย์เนี่ยเขาจะต้องมีมาตรฐานการควบคุมเรื่องของ
อ๋อ
ความเที่ยงตรง
อืม
การ calibrate ต่างๆมันเราต้องสอนนักศึกษาให้รู้ว่า สมมติการวัดคลื่นหัวใจหรือความดันเนี่ยมันจะต้องมีการ วัดค่า calibrate หรือชี้วัดให้มันตรงเที่ยงตรงตามมาตรฐานเราต้องสอนให้นักศึกษาดูว่าหลังจากซ่อมเมื่อใช้ไม่ได้แล้วซ่อมจนใช้ได้แล้วหลังจากนั้นเราก็ต้องมาทำการ
มีมาตรฐาน
calibrate ให้มันเป็นมาตรฐานของวงการแพทย์ที่เขา
ครับ
อ๋อ
ยอมรับด้วยมันไม่ใช่เหมือนเครื่องใช้ไฟฟ้าทั่วไปที่ซ่อมเสร็จอย่างเช่นหม้อหุงข้าวพัดลมเนี่ยเสียเราสอนให้ซ่อมเสร็จใช้ได้แค่นั้นแต่ลักษณะของเครื่องมือทางการแพทย์ก็จะมีขอบเขตและมาตรฐานเพิ่มขึ้นมาซึ่งเราก็จะมีเรื่องของการสอนลักษณะนั้นอยู่ด้วยครับ
ต้องมี อืม ค่ะทีนี้ทราบว่านอกจากมีนักศึกษาคนไทยแล้วเนี่ยก็มี สอบมีนักศึกษาต่างชาติด้วยในสาขานี้ ยากไหมคะ
ตอนนี้ สาขาเรายังไม่มีนักศึกษาต่างชาติแต่ว่าจะมีนักศึกษาต่างชาติที่เข้ามาลักษณะศาสตร์คล้ายๆกันก็คือ
อ่าฮะ ค่ะ
ทางเทคโนโลยีไฟฟ้าทางวิศวกรรมไฟฟ้าที่เขารับ
ค่ะ
การศึกษา
จากประเทศลาวมาอยู่ตอนนี้
เพื่อนบ้าน แล้ว แล้วตอนนี้มีทาง ฝ่ายรับสมัครนะคะสอบถามเข้ามาว่าตอนนี้มีนักศึกษาต่างชาติเริ่มสนใจแล้วก็ถ้ามาสมัครเรียนเนี่ย
ครับ
<laughs> ได้ไหม
คือต้องอธิบายอย่างนี้ครับ
อ่า
หลักสูตรครุศาสตร์อุตสาหกรรมเป็นหลักสูตรที่ครุสภาของประเทศไทยเป็นผู้กำหนดคุณวุฒิ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ของผู้สมัครซึ่ง การอาชีพครูในประเทศไทยสงวนไว้เฉพาะ
คนไทย
คนไทยส่วนต่างชาติหรือประเทศใกล้เคียงเนี่ยจะต้องมีการกระบวนการในการสอบคัดเลือกที่เข้มข้นมากกว่าคนไทย
ค่ะ แต่ว่าในอนาคตทราบว่าจะมีหลักสูตรระยะสั้น
ใช่ใช่
ใช่ไหมคะ
คือถ้าหลักสูตรเนี้ยเรามีทั้งวิชาชีพสองวิชาชีพเนาะวิศวกรรมอิเล็กทรอนิกส์แล้วก็ครู
ค่ะ ค่ะ
เราจะอาจจะถ้าสงการคือผมพูดอย่างนี้ พฤติกรรมการเรียนรู้ตอนนี้ของเด็กยุคนี้เขาใช้เวลาน้อยมากใช่ไหมครับเขาอยากรู้อะไรก็จะเรียนแค่นั้น
ค่ะ แค่ระยะสั้นรู้เลยเอาไปทำได้เลย
แค่ละสั้น เขาไม่อยากรู้อย่างอื่นเขาอยากรู้แพ็คแบตเขาก็จะเรียนแพ็คแบตอยากรู้
ค่ะ
การบินโดรนก็อยากมาเรียนแค่นั้นอยากรู้การ
ค่ะ
IoT ก็มาเรียนแค่ IoT เขาไม่อยากรู้อะไรมากกว่านั้น เขาอยากรู้แล้วก็ไปทำงานเลย เพราะฉะนั้นชีวิตคนยุคนี้จะเป็นแบบนี้และหลักสูตรเราก็พร้อมที่จะทำหลักสูตรระยะสั้น
แม่สักครู่อาจารย์พี่เก๋บอกว่ามีเป็นโดรนด้วย
เพื่อรองรับ
ใช่ใช่
อืม
โดรนก็สอนโอ้ยอันนี้เยอะมากเลยนะ
เยอะ
ใช่
คะเนี่ย
ครับคืออิเล็กทรอนิกส์เข้า
ครับ
run ทุกวงการใช้คำนี้นะ run ทุกวงการ
ค่ะรันทุกวงการ ถ้าสนใจนะคะก็มาติดต่อพูดคุยกับอาจารย์ก่อนได้นะคะ
ใช่ครับ
ได้
มาดูว่าวิชาไหนที่แบบว่าเราสนใจอยากเรียนนะคะ
ครับ
ใช่
คือ
ตอนนี้ค่ะ
ต้องเสริมอีกอย่างหนึงก็คือสาขาเราสาขาวิศวกรรมอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยปัจจุบันเนี่ยเราเปิดรับสมัครตั้งแต่วุฒิม .6 ไม่ว่าจะเป็นสายวิทย์หรือสายศิลป์
ค่ะ
วุฒิปวช ช่างในทุกสาขาแล้วก็รวมไปถึงปวส
ปวสด้วย
เนี่ยสามารถเทียบโอนหน่วยกิตได้
ถ้าจบปวสอิเล็กทรอนิกส์
อ๋อ ค่ะ
เทียบโอนให้แบบแทบวิชาเอกแทบไม่ต้องเรียนฝึกงานไม่ต้องไปฝึกคุณไปแค่ฝึกสอนไปสังเกตการสอนและวิชาเอกก็เรียนนิดเดียวเพราะฉะนั้น
มาเทียบได้
เทียบได้เทียบได้เยอะ
เทียบโอนได้ครับ
ค่ะ
มากคุณก็เรียนเรียกเรียนสบายขึ้น
เรียนแบบอ๋อ
อ่า
อย่างที่บอกคือ
จบเร็วขึ้น
สาขาเราเนี่ยรับผู้จบ ทางศาสตร์ด้านอื่นก็ได้เข้ามาเรียนซึ่งเราจะมีวิชาในเทอมแรกของปีแรกเนี่ยเราจะมีวิชาปรับพื้นฐานวิศวกรรมซึ่งให้ทุกคนที่เข้ามาเรียนเนี่ยสามารถปรับพื้นเริ่มต้นพื้นฐานพร้อมๆกันคนที่มีพื้นฐานมาแล้วก็สามารถ ปรับพื้นได้เช่นกันเพื่อที่จะให้มีการเรียนการสอนไปพร้อมๆกัน
อืม ค่ะ
ก็เลยบอกว่าสามารถจบสายไหนก็ได้มาเรียนอาจารย์ก็จะสอนปรับพื้นให้
อ๋อ ค่ะ
ทุกคน
ผู้หญิงเรียนได้ไหมคะ
ปัจจุบันเรามีผู้หญิงเรียนอยู่ด้วยนะครับรุ่นที่
มี ผู้หญิง
ค่ะ
1ก็จะมีผู้หญิงรุ่นที่2ก็มีมาสมัครเป็นผู้หญิง
มีสมัครผู้หญิงแล้วด้วย
อ๋อ
เนื่องจากว่า
แล้วเรียนกันเก่งด้วย
เรียนเก่งด้วย
เรียนเก่งได้ทุนด้วยครับเรามีทุนการศึกษาทุน
เรียนฟรี
เรียนฟรีตลอด4 ปีซึ่งนักศึกษาเราทำเกรดเฉลี่ยจนได้ทุนเรียนฟรี4
ค่ะ
ปีละ1คนเราก็จะมีให้ทุนลักษณะนี้ปีละ1คน
อ๋อ
ปีละหนึ่งคน
ค่ะ
รวมไปถึง ทุนให้เปล่าซึ่งจะเป็นทุนที่อาจารย์หรือมีผู้ที่สนใจที่บริจาคทุนเข้ามา
ค่ะ
เด็กนักศึกษาเราก็สามารถได้รับทุนทุกปี
ค่ะ
เช่นกันครับ
ค่ะแล้วทีนี้ทราบว่าอาจารย์ทั้งสองท่านเนี่ยทราบว่าแบบพาน้องๆนักศึกษาไปแข่งเยอะมากใช่ไหมคะ
ครับ
ครับล่าสุด ผมได้พานักศึกษา ของสาขาวิศวกรรมอิเล็กทรอนิกส์และสาขาวิศวกรรมคอมพิวเตอร์ไปทำการแข่งขันรอบคัดเลือก ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเทพซึ่งเป็นการแข่งขันทักษะเคเบิล เรื่องของอินเทอร์เน็ตนะครับก็
อืม
รอบคัดเลือก นักศึกษาเราผ่านหนึ่งคนก็คือสาขาวิศวกรรมอิเล็กทรอนิกส์และระบบอัตโนมัติไปแข่งรอบชิงชนะเลิศที่จังหวัดชลบุรี เมื่อปลายปีที่ผ่านมาซึ่งแต่ว่ามีการแข่งขันจำนวนรอบคัดเลือกนะครับที่ผ่านมาจากทั่วประเทศเนี่ยเหลือประมาณ300กว่าทีม
ค่ะ
แล้วก็ มหาลัยราชภัฏเพชรบูรณ์ทีมที่เราส่งไปเนี่ยได้อันดับที่ 44 ของรอบชิงชนะเลิศนะครับ
อ๋อระดับต้นๆ ค่ะ ค่ะ
ซึ่ง เราไม่ได้คาดหวังเรื่องของ การชนะเลิศเท่าไหร่แต่ว่าเราคาดหวังคือเด็ก นักศึกษาเรามีทักษะในการเข้าร่วมในการแข่งขัน มีการคิดวิเคราะห์ในส่วนของ เตรียมการแข่งขันว่าแข่งขันลักษณะนี้เราต้องเตรียมพร้อมอะไร
อื
เตรียมวัสดุอะไรแล้วก็ไปแข่งซึ่งการแข่งขันเนี้ยเราไม่รู้ล่วงหน้าว่าโจทย์จะคืออะไร
ม ค่ะ อืม
แต่เราเตรียมทักษะจากที่เราเรียนไป
ค่ะ
รวมไปถึงอาจารย์สอนไปเตรียมเป็นทักษะแล้วก็ไปถึงหน้างานแล้วก็แข่งพร้อมกันแต่ผลคะแนนก็คืออย่างที่บอกครับเราได้อันดับที่
ค่ะ
44 จากจำนวน
300
300 กว่าทีมที่ผ่านการคัดเลือก
300 นะคะ ค่ะ มาถึงคำถามช่วงท้ายๆถามถึงอาจารย์พี่เก๋บ้างดีกว่านะคะว่ามองอนาคตลูกศิษย์ตัวเองยังไงบ้างหลังจากที่เขาจบไปแล้วอะค่ะมองอนาคตของเขายังไงบ้างคะ
ผมลูกศิษย์ผมมองตัวนี้ผมมองว่าลูกศิษย์ผม เป็นเหมือน จมน้ำไม่ได้อะเป็นเป็ดระดับโลกเป็นเป็ดแบบอิเล็กทรอนิกส์อะทำได้ทุกศาสตร์หมายความว่าเราจะสอนเด็กให้สามารถพัฒนาตัวเองได้ในอนาคต
ค่ะ อ่า
เราไม่สามารถยัดเยียดเทคโนโลยีในวันนี้ให้เขาเพื่อจะไปต่อสู้ในอนาคตไม่ได้ครับเพราะว่าเทคโนโลยีในอนาคตมันเปลี่ยนตลอดแต่ถ้าเราสอนพื้นฐานให้เขาไปไขว่คว้าได้ในอนาคตเนี่ยจะดีมากเพราะฉะนั้น
อ๋อ
ศาสตร์เนี้ยเป็นพื้นฐานในชีวิตคุณจะไปซ่อมอะไรก็ได้แม้กระทั่งอุปกรณ์ถ่ายทำของพี่ต่ายตัวนี้ถ้าเสียก็ศาสตร์ผมก็ซ่อมได้หมดเลย
ค่ะ
นะครับเบื้องต้นประมาณนี้
ค่ะแล้วพี่บอยอะคะมองลูกศิษย์ในอนาคตยังไงบ้างหลังจากที่เขาจบไปแล้ว
คือ ครับ
ค่ะ
ลูกศิษย์ที่เรามองไว้หรือว่าเราตั้งใจให้ลูกศิษย์ก็คือ หนึ่งเราอยากให้ลูกศิษย์เป็นครูที่ดี
ค่ะ
เป็นครูช่างที่ดีดีและเก่งคือเก่งอย่างเดียวไม่พอในปัจจุบันจะต้องมีเรื่องของคุณธรรมและจริยธรรมด้วยเนื่องจากว่าในปัจจุบันเนี่ยมันมีลักษณะของคนเก่ง ที่อื่นเก่งมาจากที่อื่น จากมอดังๆเยอะแต่ว่าจะต้องมีเราจะเสริมเรื่องของคุณธรรมและจริยธรรมในโดยเฉพาะวิชาชีพครู เราก็จะมุ่งเน้นไปลักษณะนั้นในส่วนของวิชาชีพทางช่างเราก็จะมีการฝึกทั้งความให้ความรู้และทักษะอย่าลืมว่า คนเก่งทักษะ เกิดจากการฝึกทำบ่อยๆทำบ่อยๆมันจะเกิดทักษะ ซึ่งการเรียนรู้อย่างเดียวกันมองดูอย่างเดียวกันรับรู้จากการฟังและการดูอย่างเดียวเนี่ยมันจะไม่เกิดทักษะทักษะเกิดขึ้นจากการปฏิบัติ ถ้า
อืม
ปฏิบัติบ่อยๆเด็กจะมีทักษะซึ่งเมื่อมีทักษะแล้วเนี่ยเวลาไปทำงานคุณไปอยู่ที่ไหนคุณก็จะทำได้ ถูกไหมครับมันก็จะประมาณนั้นที่เราคาดหวังไว้
เป็นครูด้วยนะคะ ค่ะ
เสริมตรงนี้คือทักษะพอได้ทักษะย้ำนานๆปั๊บจะกลายเป็นสมรรถนะ สมรรถนะคือเป็นระบบอัตโนมัติว่าเขาทำได้
อ๋อ ค่ะทำได้
เขาจะพลิกแพลงได้หมดเลยประมาณนั้นครับเราจะสอนให้เกิดสมรรถนะ
หมดเลย ค่ะ ค่ะ
ทั้งครูทั้งช่าง
ทีนี้ช่วงท้ายแล้วนะคะให้อาจารย์พี่เก๋กับอาจารย์พี่บอยนะคะแนะนำช่องทางที่จะไปคุยกับสาขาหน่อยมีช่องทางไหนบอกบ้างไหมคะ
สาขาเรามีเพจเนาะ
ค่ะ
เพจ AI Elect ครับ
AI Elect นะคะ
AI Elect นะครับแล้วก็มี TikTok AI Elect เหมือนกัน
ค่ะ AI Elect ค่ะ
นะครับแต่ถ้ายังไงก็โทรมาที่มหาวิทยาลัยก็ได้ครับ
ค่ะ
056เนาะ 717 100โทรเข้ามาได้มาคุยประชาสัมพันธ์แล้วก็ต่อแถวก็ได้
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่นะคะ
หรือทิ้งมาที่เพจมหาวิทยาลัยก็ได้ครับ
ค่ะก็อยากทราบเรื่องไหนนะคะหรือว่าอยากจะได้วิทยากร AI หรือว่าวิทยากรด้าน
อ๋อ
EV นะคะแบตเตอรี่ได้หมดเลยนะคะ
ครับ
ครับ
วันนี้ขอบคุณนะคะ
สุดท้ายนี้ก็คือเราก็จะมี การสมัครเรียนอยู่2 ประเภทเนาะ
ใช่ ค่ะ
ประเภทแรกก็คือเรื่องของเป็นรอบ portfolio รอบ portfolio ก็คือเป็นการยื่น
ค่ะ
โปรไฟล์ที่นักศึกษา สามารถทำมาในช่วงเรียนหรือว่าช่วงทำงานเอามาแนบโดยที่มีการสัมภาษณ์แต่ไม่มีการสอบหรือไม่ต้องสอบ
ค่ะ
นะครับอันนี้คือรอบ portfolio รอบที่2คือรอบตรงแบบมีการสอบ ซึ่งครุศาสตร์เขากำหนดว่า นักศึกษาครุศาสตร์ทุกคนจะต้องมีการสอบไม่ว่าจะเป็นรอบ portfolio หรือรอบการสอบนะครับก็จะมีอยู่2ประเภทรอบ portfolio เนี่ยเงื่อนไขเดียวคือ เกรดเฉลี่ยต้องไม่ต่ำกว่า 2.5 2.5 ถึงจะ
ค่ะ
เข้าสมัครในรอบ portfolio ได้นะครับซึ่งก็ 2.5 ก็ถือว่าไม่ยาก
ไม่น่าจะยากนะ
ในปัจจุบันไม่ยาก
ไม่ยาก
ยื่นมาได้เลยนะคะรออ่านอยู่
ใช่ครับใช่ครับแล้วก็
ค่ะ
รอบ
<laughs>
ค่ะ
สมัครรอบสอบเนี่ยก็จะมีสอบอยู่สองเรื่องก็คือสอบสมรรถนะ
ค่ะ ค่ะ
ความเป็นครูเบลวัดเบลความเป็นครู
ค่ะ
วัดแววความเป็น
หนึ่ง
ค่ะ
ครู
วิชาแล้วก็
ค่ะ
ความรู้
สอบ วิชาเอกอิเล็กทรอนิกส์ไฟฟ้าอีกหนึ่งวิชาซึ่ง
ค่ะ ค่ะ
ก็เป็นข้อสอบที่ไม่ยาก
ไม่ยากนะ
เดี๋ยวมีติวก่อนสอบ
อ๋อมี
มีติวกันสอบ
เดี๋ยวมีติวก่อนสอบ
ติวกับอาจารย์ทั้งสองได้ด้วย
ใช่ครับมีติวกันสอบ
ใช่ใช่ใช่เดี๋ยวมีติวก่อนสอบ
นะคะ ค่ะ ก็อย่าลืมนะคะมาติวก่อนแล้วก็มาสมัครได้ในรอบรับตรงแต่ว่าถ้ามี
ใช่ครับยินดีครับ
portfolio เอามายื่นได้เลย
ใช่ครับ
นะคะ
ครับผม
ค่ะวันนี้มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการ PCRU Channel แล้วนะคะวันนี้ต้องขอบพระคุณอาจารย์พี่เก๋นะคะอาจารย์พี่บอยมากๆเลยนะคะที่ให้เกียรติมาร่วมรายการ
ครับ
PCRU Channel กับเรานะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับพวกเราทั้ง3คนด้วยนะคะสำหรับเทปนี้สวัสดีค่ะ